ต้นทุเรียนต้นนี้นะครับผมไลฟ์สดจนจบ สี่พัน หลักกิโลเนาะอยู่มันมุมนี้แหละนะครับต้นทุเรียนต้นนี้แหละ แป๊บซี่ แป๊บซี่ น้องรจนามิวสิกสวัสดีพี่ตุ้ยสวัสดีน้องรจนาครับขอบคุณน้องรจนานะครับนะครับผมมาอยู่ในอ่า ในคลิปเนาะนะครับผมมาดูในคลิปในหลังบ้านนะครับผมขอบพระคุณน้องรจนามากครับนะครับผมขอบคุณสติกเกอร์รัวๆครับน้องรจนาสวัสดีค่ะจากพี่ออนครับนะครับผมขอบพระคุณมากๆครับ โปรไฟล์เขาก็สวยสวยนะครับผมน้องรจนาเนาะ โดดเด่นเหลือเกินนะครับ นั่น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 ยังอยู่นี่เธอ แหมเธอไปส่งแก๊สถึงไหนจ๊ะ ถามหน่อย เอออย่าบอกนะว่าไปร้านไก่ทอดอีกนะ หาคุณเธอ ไปที่ไหนมา อย่าบอกว่าไปทำอัน คลิปก้าอันร้านไก่ทอดซะอีกล่ะ แหมแหมแหม ได้ขึ้นจากรอบไปยังคุณเธอ ไปยังเข้าเมืองไปยัง ไปทำอะไร ล่ะเธอ ไปซื้อปุ๋ยนี่ ไม่ต้องไปซื้อในเมืองหรอกปุ๋ยนั่นน่ะหาปุ๋ยคอกมาใส่ <laughs> เอาเอาเอามีธุระก็ว่ากันไปเลย อ๋อจัดไปจัดไปจัดไป โอเซโอเซ ลูกลืมซ้ำติ งานเข่าแล้วเอาเสือตัวเดียวไปให้ลูกอ่ะ อ่ะจัดไปจัดไป เดี๋ยวเราก็จะเอ่อเหลืออีกสี่นาทีเนี่ยครบหนึ่งชั่วโมงก็ห้านาทีแล้วแหละ ขอบคุณน้องรจนาครับนะครับผม เอาเอามีธุระก็ไปเลยไม่ว่ากัน จัดไปจัดไป ขับรถดีๆเด้อเดินทางปลอดภัยเด้อ โอ้ยจากกระโทกวิ่งไปนั่นก็บ่พอคู่ดอกท่านเอ้ย คุณเธอ วิ่งปื๊ดเดียวเท่านั้นแหละ ทางสามสิบโลบ่จากกระโทกไปนั่นฮอดบ่ดู ได้อยู่แล้วเนาะสามสิบโลเนาะ นาอูก็บอกว่าคุณรจนามิวสิกสวัสดีค่ะนะครับผม น่ารักจริงๆนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับอ๋อสามสิบโลใช่ไหมเรากำหนด เราเรากะระยะดูไงว่าจากบ้านเราไปตรงนั้นนะมันห้าสิบแปด ห้าสิบแปดก็หักออกยี่สิบต้นๆไปถึงโชคชัยยี่สิบนิดๆจากตรงนั้นไปใช่ใกล้เคียงกับที่เราคำนวณเนาะ วิ่งแป๊บเดียวแหละเธอ ดีใจอยู่ดอกฝนตกแล้วมันงอกดีอยู่ดอกฝนตกปล่อยๆแบบนี้มันงามดี ครึ้มหมดวันอีกแล้ววันนี้ ก็จะตกไปปล่อยๆเป็นระยะไปนั่นแหละเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดครึมๆไปอย่างนี้แหละ แต่อากาศดีดอกมันก็ไม่ร้อนเนาะ พอคนเฒ่านอนวันได้ ร้อนหลายคนเฒ่าก็นอนยาก เมื่อคืนตื่นมานั่งไล่ให้น้องลินตั้งแต่ตีหนึ่งครึ่งมั้ง น้องลินเขาหลับยาวเลยไม่ได้ไล่เมื่อคืนนี้ก็เลยมาขึ้นให้ตอนตีหนึ่ง ตั้งไล่ไปตอนตีหนึ่งครึ่ง ไล่ไปยัน อ่าไปยันตีสี่เนาะ ไปยันตีสี่พุ่นละ เจ้าของช่องเพิ่นหลับก็เลยมาขึ้นไล่ให้เพิ่น